สวัสดีครับ วันนี้มาต้มข่าไก่น้ำใสกินกันครับ น่องไก่ครับ ใส่เห็ดฟางครับ อ่า ยังขาดพริกขี้หนูแห้งอีกอย่างครับ เอาพริกขี้หนูแห้งมาหน่อยนึงด้วย เอามาคั่ว เดี๋ยวสับไก่หั่นผักกันก่อนนะครับ เรามาต้มกันเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ อย่างแรกเลย ใส่ซุปก้อนไปก่อนก็ได้เลยนะครับ ใส่ไปสองก้อนพอครับ ซื้อไก่มาโลหนึ่งใช่ป่ะ ไก่โลเดียวครับ รู้สึกน้ำจะน้อยไปป่ะ เดี๋ยวค่อยเติม แล้วก็ตามไปด้วยไก่ครับ นี่ครับไก่ครับ ก็นี่ครับข่าตะไคร้ครับ ใส่ไปได้เลย ใบมะกรูดไว้ใส่ที่หลังครับ ปิดฝาก่อน น้ำจะได้เดือดเร็วๆครับ เดือดแล้วครับ เดือดแล้วเราก็ปรุงได้เลยครับ อย่างแรกใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งครับ อ่ะตวงหน่อยก็ได้ อ่า พอก่อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยครับ เพื่อความกลมกล่อมครับ อ้าว ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวค่อยเติม แล้วคราวนี้ก็ใส่เห็ดลงไปครับ เห็ดมันสุกช้าเหมือนกันครับ วับ นึกว่าน้ำจะน้อยไม่น้อยครับ นี่ครับ ใบมะกรูดใส่ไปเลย น้ำมะนาวครับ บ้านผมไม่ชอบกินน้ำมะขามเปียกครับ ใส่ไปเลย มะนาวสามลูกครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยชิมครับ นี่ก็ใส่ไปเลยครับพริกขี้หนูทุบครับ หอมครับ ตอนนี้ก็รอเห็ดเห็ดสุกครับ ชิมได้เลยครับ เดี๋ยวชิมก่อน เลยว่าดำๆโอ้ยพอดีเลย เปรี้ยว เค็มเผ็ดใช้ได้เลยครับ อ้าวคราวนี้ก็ ใส่นี่ลงไปครับเผื่อใครชอบเผ็ดๆครับเพื่อความหอมด้วยครับ อ่าพอละมากไปเดี๋ยวเผ็ด อืม แหมใส่ได้พอดีเลย กำลังอร่อยครับ ปิดไฟได้แล้ว นี่ถ้ามีผักชีใส่สักหน่อยก็แจ๋วนะครับ ผักชีไม่มีไม่ต้องใส่ครับ หอมหอมใบมะกรูดแล้วครับเนี่ย อร่อยมากเลยนะครับ นี่ถ้าเราชอบเผ็ดใส่ลูกโดดเคี้ยวไปหน่อยครับ ต้องลองกินหน่อยละ อืม รสชาติพอดีเลยครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดครับ อร่อยมากๆครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ ถ้ามีน้ำพริกกะปิด้วยจะอร่อยมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ